โอเคเข้าไปดูคลิปกันเลยครับขอให้สนุกนะครับเย้นี่คือคำคมของเควินโอ้กลัวจังเลยครับฮิวฮิวกลัวจังเลยครับฮิวเจ้าเทนนิสนะ
ภาพนี้ก็ฮาเหมือนกันนะเนี่ย กูจะไม่ยอมให้ใครมาบูลลี่ความเตี้ยของกูอีก สูงขึ้นแค่สองเซนก็ถือว่ากูสูงขึ้นเว้ย
เมื่อต้นไม้ในเกมพืชปะทะซอมบี้ใจเกเรอืมได้เวลาจัดการไอ้พวกซอมบี้ที่บุกเข้ามาในบ้านเจ้านายของฉันแล้วแล้ว กระทะใหม่ของแม่สิ่งที่ผมจะทำ
ไปเลยมังกรฟ้าวิว is baby ฉันไม่เคยมาร้านนี้เลยค่ะ
ความรู้สึกของเด็กเสิร์ฟ
อืมฉันได้กลิ่นคนตอแหลนะเธอเราเลิกกันเถอะ
เอาทำไมพูดงี้อ่ะ
เฮ้ยผิดแชทอ่ะขอโทษนะ
อืมแล้วไปตกใจหมดฮะอ่ะผิดแชทมึงยังมีคนอื่นอีกเหรอ
นี่กูจะดีใจหรือเสียใจดีเนี่ยบันไดที่วิศวกรกำหมัด มึงจะสร้างบันไดไปฮอกวอตส์ได้ไงวะ
เออไม่ทราบว่าลำโพงชุดนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
สามพันห้าแต่ลดได้นะครับ
ขอฟังเสียงหน่อยครับ
โจโจฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสาม test หนึ่งสองสาม test จุกรูจุกรู
เสียงดีไม่หอเลยครับเอาชุดหนึ่งครับทุยให้ test เสียงมาไม่ใช่ให้พิมพ์ไว้
ปลาสด อืมกูกูยังไม่เห็นปลาเลยเพื่อนมึงบอกอ่านไล่กุมบ่หันไปทางพุ่นน่ะ เออว่ะมันหันไปทางนั้นได้ไงวะ
อืมมันก็ชายปกตินี่นะเฮ้ยเงาของเขาอืม amongus
ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีครับมีไดโนเสาร์ก็กินไดโนเสาร์ไปก่อนนะทุกคนอยากทราบว่าราคากี่บาทครับ
ทักมาครับ
กูถามว่าราคากี่บาท
ก็บอกให้ทักมาครับ
แค่บอกราคามันจะยากตรงไหนวะจุดหลอมเหลวกับจุดเยือกแข็งของน้ำอยู่ที่ศูนย์องศาใช่ปะ
เออแล้วทำไม
แล้วน้ำอยู่ที่ศูนย์องศามันจะเยือกแข็งหรือหลอมเหลววะ เรียบร้อยกูต้องเปิด Google อ่านแล้วกูกำลังจะนอนไอ้สมองมันคิดบ้าอะไรขึ้นมาเนี่ย
ผมที่เลื่อนหาคลิปที่น่าสนใจก่อนจะกินข้าวสภาพของผมข้าวในจาน
เมื่อไหร่มึงจะกินกูสักทีวะ
เมื่อคุณกำลังจะเถียงอะไรสักอย่างกลับแต่รู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่าเหนื่อย
เออกูว่านะว่าไม่คุ้มเลยว่ะไม่เถียงดีกว่า
นางขวักกล้ามโตโกยเงินโกยทองโกยทรัพย์
กล้ามโตขนาดนี้สแตนแน่นอนชัวร์เจ้าของกูบอกเพื่อนเขาว่าเข้ามาเลยมันไม่กัดหรอกหลังจากนั้นกูก็กัดเลยเว้ย <laughs> ไอ้พวกหมาเชี่ย
ผมที่กำลังจะเข้าห้องเรียนสิ่งที่เพื่อนข้างๆผมจะทำ
มึงเงียบทีสิมึงเงียบเออ หั่นเป็นแว่นไว้ก่อนเดี๋ยวแม่กลับไปทำต่อเอง
ชูแวบผ่านเป็นแว่นแล้วครับแล้วไงต่อครับ
เสร็จแล้วเก็บของออกจากบ้านกูไปเลยมึงอะถ้ามึงจะปัญญาอ่อนขนาดนี้นะ
นี่คือส้มโอนะครับถ้าคุณเห็นเป็นมะพร้าว
แสดงว่ามึงดูถูกแล้วส้มโออะไรเป็นแบบนี้
เฮ้ยดูนี่สิท้องฟ้าไม่ซ้ำกันสักวันเลยเนาะเหมือนกับเด็กเพื่อนกูเลยคุยแชทเป็นร้อยไม่เคยซ้ำหน้ากันเลยเฮ้ยในเวลาที่ฉันจะต้องตั้งใจเรียนแล้วสินะ
มึงเข้าผิดเว็บหรือเปล่าไอ้ชายนี่คือโต๊ะที่ไม่มีขาต่อกันแต่ใช้โซ่ทวงน้ำหนักอีกทางหนึ่งให้มันสมดุลกันนักวิทยาศาสตร์
อืมมันเป็นไปไม่ได้
แต่มันเป็นไปแล้วครับพี่มันใช้ได้ด้วยนั่นน่ะ
อย่ากินเลใกล้หมาของคุณ
เอ๊ะมาเลยมนุษย์กูจะแดกหัวมึง
ที่อื่นเวลากลางคืนโอ้โหสวยมากแสงนีออนสุดยอดแถวบ้านผมเวลากลางคืน
มึงวิ่งให้เร็วที่สุด
คู่มืออัญเชิญยมทูตอ่าอัญเชิญยมทูตหน่อยสิเซตยอสูตรต่อสูตรหมอสองห่อใส่ไข่
นี่มันเชี่ยอะไรวะเนี่ย
จำไว้นะครับเขาจ้องจะเล่นคุณนะครับ
อุ้ยนี่กบมันต้องเป็นเจ้าชายแน่ๆเรียบร้อยฮะจูบกบพีดีจ้าเราคนเมื่อเช้าหน้าที่ขอไลน์เธอ
ดีครับอ๋อจำได้ครับผม
ชื่ออะไรเหรอ
ชื่อปอนครับ
ปอนน่ารักจัง
ไม่หรอกครับ
เธอเล่นเฟซเปล่า
เล่นครับ
เล่นเฟซบุ๊กแบบนี้มีโอกาสมาถึงแล้วทำงานผ่านเน็ตรายได้อาทิตย์ละ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน เอ้าเชี่ยมึงขายตรงนี่หว่า
กระต่ายวิวัฒนาการได้ยินเสียงดียอดเยี่ยมเพื่อหลีกเลี่ยงผู้ล่านกเขาแมววิวัฒนาการจู่โจมเหยื่อแบบไร้เสียงความรู้สึกของกระต่าย
นี่กูจะวิวัฒนาการไปเพื่ออะไร
ธรรมะแท้ไม่มีคำปลอบใจมีแต่ความจริงซึ่งคนโง่รับไม่ได้การนั่งจ้องคอมที่ถูกต้องจ้องแบบนี้ผิดนะครับจ้องแบบนี้ถูกต้องท่าที่ผมนั่ง
กูจะนั่งท่าไหนก็เรื่องของกูโอ้ไม่อโปนั่นนายเหรอ
มาโรงเรียนสิ่งที่พ่อแม่คิด เรียนและติวอย่างเข้มข้นความเป็นจริง
กูกลายเป็นภารโรงชั่วคราวเลยกูมาเพื่อเรียนแต่กูได้เป็นภารโรงเนี่ยนะโรงเรียนทุกคนเคยเป็นไหมครับช่วยคอมเมนต์ทีนะครับ
ใครบางคนเหงามากๆอยากมีคู่อยากมีคนคุยจังเลยยานโรเจอร์สำรวจดาวอังคาร
เหงาขนาดนั้นเชียวเหรอ
กูอยู่คนเดียวบนดาวอังคารเนี่ย
กูเหงากว่ามึงอีก
ครูบอก
เอาล่ะไปจับคู่ทำงานกับเพื่อนนะ
ผมหันไปหาเพื่อนเพื่อนมีคู่แล้วความรู้สึกของผม
กูจะจำการทรยศครั้งนี้ของมึงเอาไว้แล้วกูจะเอาคืนมึงอย่าสาสมและครั้งต่อไปกูจะจับคู่กับคนที่มึงไม่ชอบที่หน้าและกูก็จะขายความลับของมึงให้หมดด้วย
การ present งานของวิชาหนึ่ง
รูปอื่นปกติแต่ไอ้สองรูปข้างบนมันคืออะไรวะ Spy X Family ใช่เลยนี่แหละ Fast and Furious เพราะทุกอย่างมันต้อง Family
เพราะมันคือครอบครัวไงล่ะ
อ่าเอาสมุดวิทย์ขึ้นมานักเรียน
เอ้ายังไม่ได้สมุดคืนเลย
อะไรครูเขายังไม่ได้ส่งเลยเพื่อน
เอ้าเชี่ยละแกล้งทำเป็นว่าส่งแล้วแต่ครูยังไม่ให้ส่งเลยชิบหายแล้วกูผู้หญิงเห็น
มันก็แค่ที่กั้น
ผู้ชาย
มันคือการทรงตัวไงล่ะ
ใช่ฮะผมก็เคยทรงตัวบนฟุตบาทไอ้สีแดงสีขาวนี่เหมือนกันอย่างสนุกเลยอ่ะโอ้ยเพื่อนข้างบ้านมีปลาทูให้กินไหมเพื่อน
ไอ้กูว่าไม่มีนะเฮ้ยแต่ว่ามันมีหมูกระทะนึงอ่ะ ไปขโมยแม่งเลยนี่มันหมาป้าข้างบ้านกูนี่หว่าผู้ชายที่พิมพ์ภาษาไทยถูกคือผู้ชายที่น่าคบ
หน้าคบไม่ใช่หน้าหน้าถูกแล้ว
อายไหมเนี่ย
ไม่อายครับแบมือขอตังค์พ่อแม่ซื้อของที่อยากได้มันน่าอายกว่า
หรือคุณจะบอกว่าผมไม่เฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวไม่เฟี้ยวก็ทำแฟนคุณเลี้ยวล่ะ
ทำไมถึงมาคุยกับเราอ่ะ
ก็ชอบไง
ชอบเราเหรอ
ชอบ
ไอ้ต้นต้นรถเป็นอะไรอ่ะไม่ได้เป็นเหี้ยอะไรหรอกน้ำมันมันแพงอ่ะกูไม่มีตังค์เติมน้ำมันอ่ะเรียบร้อย
เฮ้ยเพื่อนถ้ากูเมามึงดูแลกูด้วยนะสิ่งที่เพื่อนผมทำ
ได้เลยเพื่อนกูจะบันทึกวิดีโอมึงไว้ทุกวินาทีที่มึงเมา
เพื่อนที่บอกว่าคุณเตี้ยสภาพของคุณ
เตี้ยก็จัดการมึงได้อ่ะมึงมาดิ
อย่าไปล้อเพื่อนว่าเตี้ยนะครับให้พูดว่าส่วนสูงไม่ถึงมาตรฐานนะครับโอ้ว้าวนี่มันไม่ใช่ปลั๊กไฟธรรมดามันคือปลั๊ก
ไฟเพราะว่ามันโคตรยาวเลย
มีอะไรเจ็บกว่าโดนแฟนทิ้งอีกไหมครับ
นี่ไงเพื่อนมานี่เจ้าเหมียวไม่อะ
ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน
บางคนบ่นว่าหมูแพงแต่ซื้อไข่นกฟลามิงโก้มากินแบบนี้ก็ไม่ไหวนะครับฮะฟลามิงโก้อันนั้นไม่ใช่ไข่นกฟลามิงโก้มันคือไข่เยี่ยวม้า
บริษัทแห่งหนึ่งสินค้าตัวของเราดีที่สุดสำหรับสิ่งแวดล้อมเลยนะครับ
ชิ้นก่อนหน้าเนี้ยก็พูดแบบเนี้ย
ชิ้นนั้นมันสุดแล้วแต่ชิ้นนี้มันคือสุดของที่สุดกว่ายังมีสุดของที่สุดอีกว่าเอาดิผมเอาผ้าใส่เครื่องซักผ้าถุงเท้าข้างหนึ่ง
ลาก่อนนะเพื่อนนายจะไม่ได้เห็นฉันอีกต่อไปฉันจะหายสาบสูญและทำให้นายเหลือถุงเท้าแค่ข้างเดียว
เด็กแว้นเบิ้ลรถส่งเทวดาตัวน้อยกลับสวรรค์ความรู้สึกของเทวดา
กูไหว้ล่ะจะส่งมันขึ้นมาขนาดมึงอยู่โลกมนุษย์มึงยังสร้างความรำคาญขนาดนั้นมึงจะส่งมันขึ้นมาสวรรค์นะขอร้อง
ผมที่แต่งตัวกินข้าวพร้อมไปโรงเรียนขี้
ได้เวลาปั่นป่วนไอ้พวกแต่งตัวถูกระเบียบแล้ว
ผมกำลังทำข้อสอบแล้วครูเดินผ่านมาดูผมทำข้อสอบผมจึงใช้มือปิดคำตอบเพราะไม่อยากให้ครูเห็นคำตอบโง่ๆของผม
อืมเด็กคนนี้มันทำได้หรือเปล่านะสองบวกสองในห้าเอ้ยปิดคำตอบไว้ดีกว่าเดี๋ยวครูเห็น
เมื่อเห็นคนมีแฟนหวานกันต่อหน้าผมกับเพื่อนที่โสดอุ้ยหวานจังเลยด้วยแต่มันก็ทิ้งกันใช่ไหมเพื่อนเออใช่แล้วเพื่อนใช่แล้วสิ่งที่ตัดสินใจยากที่สุดในตอนเด็ก
อืมกูจะกินไอติมรสอะไรดีวะ
ใช่แล้วฮะไอติมมันมีหลายรสมากซึ่งผมไม่รู้ว่าผมจะกินไอติมรสอะไรดีมีโจรในรัฐฟลอริดาคนหนึ่งเข้ามาในบ้านเข้ามาตัดผมให้แมวผมแล้วก็หนีออกไปโดยที่มันไม่ได้ขโมยอะไรสักอย่างเลย
ไอ้นี่มันน่าจะเกลียดแมวตัวนี้เป็นพิเศษ
การเล่นเกมแบบสมจริงกดปุ่มแรงขึ้นเพื่อให้เกมตีแรงขึ้นเอียงตัวไปมาเพื่อให้ในเกมหลบดีขึ้นร้องโอยเมื่อโดน monster ในเกมตีนี่แหละคือการเล่นเกมแบบสมจริงที่สุดพ่อครับผมถูกไล่ออกครับ
ทำงานวันแรกนะเนี่ยงานอะไรนะ
เป็นเซลล์ครับหัวหน้าบอกวันแรกให้ผมแต่งตัวสมกับเป็นเซลล์
แล้วลูกแต่งยังไงอ่ะ
นี่ครับ
กูรู้สาเหตุที่มึงโดนไล่ออกแล้ว
ผมได้นั่งดู YouTube ช่องกินอาหารอร่อยๆตอนตีสองสีหน้าของผมหิวจังเลยแต่ไม่มีข้าวกิน
ผู้ชายที่ซื้อเสื้อแบบเดียวกันแต่คนละสีเนี่ยมันเป็นคนยังไงเหรอคะ
แล้วลิปสติกมึงอะแม่งสีเดียวกันแต่คนละเฉดสีมึงยังแบ่งได้เลย
ตอนไปโรงเรียนไม่มีปากกาเลยเพื่อนตอนกลับจากโรงเรียน
<laughs> กูได้ปากกาเพื่อนมาเยอะเลยยืมเพื่อนมันดีอย่างนี้นี่เอง
อาร์ ที เอ็กซ์ off อ่ะฮะก็เป็นเสื้อไอแซคนิวตัน อาร์ ที เอ็กซ์ on โอ้
โหสูตรอะไรวะเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยแอปเปิลแค่ลูกเดียวสร้างคณิตศาสตร์ที่ยากที่สุดในโลกให้เราได้เรียนกัน
เราเลิกกันเถอะ
ทำไมอ่ะ
ก็เวลาเธอชงโอวัลตินให้เราอะนมข้นมันชอบติดก้นแก้วอะ
แล้วไงอ่ะ
เราเลยชอบคนใหม่อะบาย
นี่มันเชี่ยอะไรเนี่ย
เพื่อนที่ขอบคุณผมที่ทักมาตลอดว่าเป็นอะไรเวลาโพสเศร้าๆผมที่แค่อยากเสือก
เอ้าอยู่ดีๆกูก็ได้รับความไว้ใจเฉย
ครูครับวันนี้ผมลานะครับพี่ผมบวชครับ
ทำไมอ่ะถ้าพี่เธอไม่มีเธอเขาจะบวชไม่ได้เหรอ
อ้าวแล้วครูไม่มีผมครูจะสอนไม่ได้เหรอครับ
มึงว่าไงได้เด็กเปรต
เมื่อคุณนั่งอยู่กับเพื่อนแล้วมีเสียงแชทของคุณเด้งขึ้นมา
อ้ำใครนะเพื่อนสาวไหนวะใครวะเพื่อนนะ
แม่กูทักมาเองไม่ต้องถามหรอกว่ามีสาวไหมกูไม่มีกูโสดโอเคผมที่แวะเยี่ยวข้างทางผีเจ้าที่
โอ้ยน้องเบ้าเดี๋ยวไม่ดูทีเลยนะเดี๋ยวตามยันบานเลยนี่
นี่ผีเจ้าที่มันโหดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยฉันเสียบสายชาร์จได้ด้านเดียวอ่ะอ่อนมากเลยพี่ของน้องอ่ะชาร์จได้ทั้งสองด้านเลย
โอ้หลานๆของปู่นะบุญได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะ
อะไรก็ไม่เทพเท่ากับโนเกียสามสามหนึ่งศูนย์ละทุกวันในตอนเช้าคนอื่นสดชื่นพร้อมลุยทำงานแล้วตอนเช้าของผม
โอ้ยปวดขี้จังวะ
นี่คือตารางธาตุ
ธาตุจริงๆครับ
ณโรงเรียนแห่งหนึ่งเฮ้ยวันนี้มึงกลับบ้านกับกูป่ะ
ไม่อะเพื่อนวันนี้กูต้องไปซื้อของต่ออะมึงกลับก่อนเลย
ผมที่กำลังเดินขึ้นรถกลับบ้านแล้วเห็นเพื่อนเดินไปส่งสาวความรู้สึกของผม
เชี่ยเพื่อนกูกลายเป็นคนติดอ่าจะโดนมึงโดนกูกินแน่ไง You stop มึงกินกูไม่ได้หรอก
เธอเขามีอะไรจะบอกอะ
ว่า
เลิกเถอะ
เย้กูรอวันนี้มานานละไอ้โง่บายไปละ
เลิกทำตัวโอ้โหกูว่าจะเล่นมุกมึงเลิกจริงนะเนี่ยเธอกำลังเดินจูงมือกับไอ้จืดนั่นความรู้สึกของผม เดี๋ยวมึงเจอพลังใจเกเรกู
นี่เขาไม่ได้เรียกว่าหมูเสือบวกหมูเท่ากับ
สู
ไม่ใช่ฮีโร่ทุกคนที่จะสวมเสื้อคลุมกูนี่ไงฮีโร่ที่ปัดเป่าแมลงไม่ให้โจมตีพวกแกเวลานอนไงล่ะ
เฮ้ยทำไมเล่นโง่ชิบหายจังวะ
ขอโทษค่ะ
โอ้ไม่เป็นไรครับผมแค่นี้เองโอ้ชิวๆสบายๆ
เมื่อมีผู้หญิงในทีมความไพเราะในการพูดกันมันจะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
นรก ยี่สิบห้า กิโลเมตรสวรรค์ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตรสันเขื่อน สอง กิโลเมตร
อืมสันเขื่อน <laughs> ไปดูเขื่อนกับพี่ไม่จ้าสองต่อสองอ่ะ
ตอนเด็กๆเมื่อญาติให้เงินแล้วเราบอกว่าไม่เป็นไรแต่เขายังยัดเงินใส่มือเราไม่เป็นไรครับผม
<laughs> กูได้เงินไปซื้อขนมแล้วถ้าพูดถึงไก่ทอดไม่มีเจ้าไหนอร่อยเท่ายี่ห้อที่ตัวอักษรขึ้นต้นด้วยเค เค เอฟ ซี ไม่ใช่ไก่ทอดหาดใหญ่
เมื่อคุณถ่ายรูปให้เพื่อนห้าสิบกว่ารูปแต่เพื่อนบอกว่าไม่ได้สักรูปเลย
มึงจะเอากูไหมล่ะ
เอ้ยเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นใช่ฮะผมก็เคยเป็นฮะเวลาที่แฟนผมอยากจะให้ถ่ายรูปให้เธอก็จะบอกว่าถ่ายไปเยอะๆเลยแต่สุดท้ายเธอก็เรียกแค่สองภาพไปลง เฟซบุ๊ก และนอกนั้นก็ลบหมด
และจะให้กูถ่ายไปเยอะๆทำเพื่อ
ป้ายทะเบียนรถผมห้าสี่อืมผมไม่เล็กนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวมันเกี่ยวเกี่ยวอะไรกันวะเนี่ย
เมื่อเพื่อนกับคุณสนิทกันจนไม่ต้องคุยก็รู้ถึงจิตใจที่สกปรกของกันและกัน
อืมคิดเหมือนกูไม่บีหนึ่งกูก็คิดเหมือนมึงละบีสอง
นิสัยเวลากินข้าว
เฮ้ต้องดูอะไรสักอย่างตอนกินข้าวไปด้วยมันจะเพลินเพลิน
นักเดินทางข้ามเวลา
ที่นี่ที่ไหนเหรอ
ชาวบ้านอ๋อที่นี่ภูเก็ตครับ
แล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ
วันที่ยี่สิบหกธันวาคมสองห้าสี่เจ็ดครับ
อ๋ออะไรนะ
เรียบร้อยฮะวันที่ยี่สิบหกธันวาคมสองห้าสี่เจ็ดคือวันที่สึนามิเกิดขึ้นที่ภูเก็ตนะครับทุกคน
อืมไม่ต้องกินกาแฟแล้วมึงกินนมข้นแทนถ้ามึงเทนมข้นขนาดนี้นะมึงไม่ต้องกินหรอกกาแฟมึงกินนมข้นเลย
ครูเข้าสาย
อ๋อขอโทษทีนะพอดีครูมีธุระนิดหน่อยอ่ะ
นักเรียนเข้าสาย
เฮ้ยเช็คขาดเลยอ้าวครูสองมาตรฐานนี่หว่าถ้าครูเข้าสายผมเช็คครูขาดได้ไหมล่ะแดกไม่รู้เวล่ำเวลาไม่มีมารยาทข้าวเหนียวมะม่วงสร้างชื่อมานานจะเสียชื่อก็ตอนนี้แหละเสือกเลยล่ะดินี่พวกมึงอ่ะเสือกอีแก
เออใช่เสือกว่ะเวลาแม่เรียกเอาตังค์
เฮ้ยแม่ผมมาแล้วแม่ไม่จะให้เงินยี่สิบบาทผมไปซื้ออมยิ้มใช่ไหมเอามาเลยแม่ตอนกูเรียกใช้งานนี่มาช้าจังตอนกูเรียกเอาตังค์นี่มึงวิ่งมาอย่างกับลอยได้เลยเวน
กระดาษทดของเพื่อนอือหือเลขมากมายคิดเป็นสมการกระดาษทดของผม
<laughs> กูวาดเอเรียนใส่เรียบร้อยแล้วกูได้เขียนเป็นเรื่องราวเลยสงครามเอเรียน
เมื่อคุณก็มีมาแล้วแล้วเอาลงในกลุ่มแล้วมันปังโอ้โอ้ my god นี่กูจะกลายเป็นคนดังแล้วเหรอเนี่ย
เอ้ยนินทากูจะคอแห้งมากินน้ำหน่อยไหมกินชาตินี้ชุ่มคอไปยังชาติหน้าซอยอย่างเดียวร้อยห้าสิบอืม <laughs> ซอยซอยผมซอยผม
ชุดอาถรรพ์ใส่แล้วปวดขี้ทันที ใช่ฮะชุดนี้แหละเวลาเราใส่ชุดนักเรียนครบแล้วมันจะรู้สึกปวดขี้ขึ้นมาทันทีแล้วเราก็ต้องถอดออกใหม่หมดซึ่งมันเป็นอะไรที่กวนตีนมากข้าวเหนียวมะม่วง
เดี๋ยวนี้มะม่วงหายากนะก็ต้องใช้มะม่วงดิบไปก่อน
ต้นต้นรสเป็นอะไรอ่ะรสเป็นเนยนมมีรสเนเทลล่าและมีรสคิคาด้วย <laughs> อันนี้มันกลับมาอีกแล้วอ่ะส่งครบทุกงาน <laughs>
จะได้เกรดสีแน่ๆเลย
แต่ได้เกรด หนึ่งจุดห้า
ครูนี่มึงตรวจให้ครูหรือเปล่าดิ
ใช่ฮะเวลาที่เราส่งครบทุกงานแล้วคุณครูก็จะให้เกรดเราเท่านี้แหละฮะเพราะว่าคุณครูทำสมุดเราหาย
แล้วไม่ยอมว่าตัวเองทำสมุดหายเฮ้ย สักบาทสบอ
เฮ้ยนี่มึง
มึงเลิกกันเลยเลิกกันจะได้จบๆรำคาญว่ะปรึกษากูอยู่นั่นแหละ
กินชานมไข่มุกกับกูไหมกูเลี้ยงโอ้กูไม่พิมพ์ละนี่คือรูปโปรไฟล์อือหล่อใช้ได้นี่คือตัวจริง ผ่านไปสี่เดือนแล้วน้ำหนักไม่ลดหนังสือไม่อ่านเงินเก็บไม่มีเป็นการเริ่มต้นที่ดีในปีนี้จริงๆเมื่อคุณแอบแม่แต่งหน้าตอนเด็ก
นี่กูไปตกถังสีมาหรือเปล่าวะเนี่ย
นี่คือคุณตอนที่คุณถ่ายรูปตอนเดินผ่านวัด
อยู่ดีๆก็ก็โฟกัสสองจอเมื่อคุณเห็นภาพนี้แล้วคุณรู้สึกยังไงครับ โอ้ไม่ฉันเสียดายไข่เหลือเกิน
เมื่อเพื่อนพูดถึงปลาแซลมอนโอ้ปลาแซลมอนนี่เหรอไม่ไม่ไม่
นี่เลยปลาแมลมอน
นี่คือของเล่นสมัยเด็กที่หลายคนต้องมี
นี่ไงปืนกิ่งไม้ปิ้ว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 โคตรเท่
เมื่อคุณกับเพื่อนช่วยกันตัดสินใจอะไรบางอย่าง
แล้วแต่มึงเลยแล้วแต่มึงเหมือนกันแล้วแต่มึงเลยสุดท้ายก็ตัดสินใจกันไม่ได้อยู่ดีนี่พี่สาวครับไปกับผมหน่อยนี่ให้ตังค์
โอ๊ยไม่ไปหรอกนะ
นี่ผมให้สองอันเลย
เออเดี๋ยวก่อนนะ
จะไปไม่ไป
อืมเปลี่ยนใจก็ได้ไปได้
เรียบร้อยฮะ
พ่อครับผมแอบมีอะไรกันกับคุณที่โรงเรียนครับ
สุดยอดลูกสมัยพ่ออายุเท่าลูกพ่อก็ทำเหมือนกันพูดแล้วจะหาว่าคุย
แล้วพ่อไม่เจ็บตูดบ้างเหรอครับ
อะอะไรนะ
ทุกคนนอนอยู่ได้เวลาเล่นเกมพ่อจับโทรศัพท์
ไปซื้อน้ำปลาให้แม่หน่อย
ด็อกเตอร์พีบอปลาปลากระป๋องหมักด้วยน้ำมนต์เนื้อปลาหอมนุ่ม
นี่บอปลามาขายปลากระป๋องเลยเหรอเนี่ย
เรื่องจริงของคนมีพี่น้องหั่นขนมแบ่งครึ่งแบ่งน้ำก็ต้องแบ่งครึ่งแม้แต่จักรยานต้องซื้อสองคันและสีต้องไม่เหมือนกันด้วยใครมีพี่น้องบ้างครับเคยเป็นแบบนี้ไหมคอมเมนต์ด้วยนะครับใครไม่ส่งงานครูขอให้คนที่คุยอยู่เป็นได้แค่พี่น้อง
ผมนี่รีบส่งอย่างไวเลย
แม่โทรศัพท์ความจำเต็มอ่ะ
ก็ล้างเครื่องสิลูก
ได้เลยครับแม่
กูไปซื้อเครื่องใหม่ให้มึงนะล้างข้อมูลในเครื่องไม่ใช่ล้างโทรศัพท์ไอเด็กเวน
หน้าเซเว่นประเทศไทยหน้าเซเว่นที่อเมริกา น้องน่ารักมากวิ่งยิ้มตามมาตลอดเลยโชคดีที่ถ่ายไว้ทัน
มึงลงมาที่กูจะกัดดักนี่มึงยังคิดว่ามันยิ้มอยู่เนี่ย
เมื่อคุณเล่นเกมชนะตอนตีสามและได้ยินเสียงพ่อแม่ปรบมือในห้องข้างๆพวกเขารักฉัน
ฉันว่าเสียงนั้นไม่ใช่เสียงปรบมือนะนี่คือสอบทรายนี่คือสอบถ่านสอบผ่านมาเนาะกูเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังสอบด้วยนะโป๊ก
ศาสตราจารย์นั่นคืออะไรเหรือครับ
คนที่อาบน้ำเมื่อเช้าเนี่ยบอกแล้วอย่าอาบน้ำช่วงหน้าหนาว
มองจากภายนอกเหมือนเป็นเคสคอมปกติเปรียบเหมือนกับสาวแว่นปกติแต่พอเปิดข้างในโอ้โหเครื่องโคตรแรง
อย่ามองอะไรจากภายนอกจริงๆครับอืมอืมมึงคิดอะไรว่ามันจะสุกให้มึงวะ
พอดีมีรถตัดหน้าเลยเบรกกระทันหัน
ยุบกันเลยทีเดียวน่าจะใหญ่น่าดูนะเนี่ยแต่คนขับเป็นผู้หญิงนะฮะ คุณคิดยังไงกับภาพนี้ครับโอ้ยลงไปเด็ดเอามันจะง่ายกว่าไหมพี่เนี่ยไอ้สองตัวนี่อีกแล้วหนูมันตัวนิดเดียวมึงถือเอาก็ได้มึงจะห้อยหา
ความคิดผู้หญิง
พวกผู้ชายก็สกปรกเหมือนกันนั่นแหละ
ประวัติการเข้าเว็บของผู้ชายสะอาดเอี่ยมอ่องคิดใหม่นะคุณผู้หญิงเขาใช้แท็บไม่ระบุตัวตนเอาต่างหาก <laughs> เพื่อนบอก
โตเป็นควายแล้วยังไม่หัดกินผักอีกเหรอ
ความรู้สึกของผม <laughs> กูไม่ชอบผักอะเมื่อพูดถึงมีมที่เกี่ยวกับเพลงในตอนนี้ซูเปอร์ไอดอลลิกโลเหรอเออไม่ไม่ไม่
มาแล้วลูกจ๋า
นี่แหละเพลงนี้แหละเปิดไปไหนกูก็เจอครีมที่ขายใช้ดีไหมครับ
ใช้ดีค่ะมีรีวิวด้วยนะคะก่อนใช้หลังใช้ใช้แล้วขาวเลยนะคะ
โอเคครับผมซื้อครับ
นี่มึงยังจะเชื่อมอีกเหรอ
เมื่อพูดถึงเพื่อนในโรงเรียนบางคนหน้าตามาดแมน handsome นิสัย
<laughs> กูจะกวนมึง <laughs> มึงเอาตูดไปกูหยิกตัวนี้หน้าตากับนิสัยนี่ไม่เหมือนกันเลยนะ
เฮ้ยศัตรูมีตัวเดียวส่วนเรามีสองคน <laughs> บุกเข้าไปเลย
เออโอ้โหมันมาจากไหนวะเนี่ยชิบหายแล้วกู
เมื่อเพื่อนของคุณร้องเสียงแมวได้น่ารักมากๆ
เหมียวเหมียว
น่ารักไม่ไหวแล้ว
เมื่อสเปคของเธอคือคนที่เล่นกีตาร์สิ่งที่ผมจะเป็นให้
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ ท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญากระผมอาจารย์แดงกีตาร์เจ้าเก่า
เมื่อผมแย่งนมน้องแดกน้องของผม
ใครบังอาจขโมยนมกูไปกินวะมานี่ดิในทางเคมีเมื่อเหล็กทำปฏิกิริยากับน้ำเหล็กจะเป็นยังไงคะ
เหล็กก็เปียกสิครับครู
Genius นี่คือภาพที่เขาเอาด้ายไปเย็บกับคอนกรีต
นี่คือสภาพของผมหลังดูรูปนี้
มันทำได้ไงวะแล้วมาทำทำไมวะทำเพื่ออะไรวะ
นี่คือความรู้ที่ผมได้จากการเรียน
มันว่างเปล่าครับครูมันว่างเปล่านี่คือโลโก้ Apple Apple โดนกัดออกและแตกออกมากลายเป็นซัมซุงโอ้บูลลี่ลูกฉันคงไปสวรรค์แล้วล่ะงั้นหนูขอตุ๊กตาในตู้กระจกพี่นะได้สิจ๊ะอืมว่าไงนะกูนี่รีบตื่นเลยตุ๊กตาข้าใครอย่าแตะ
เมื่อ ผมที่ถามฝรั่งเออคุณพูดไทยได้ไหมครับพูดไทยได้นิดหน่อยแต่อังกฤษไม่ได้เลยเพราะรู้สึกของผม มึงเป็นคนที่ไหนเนี่ยแล้วมึงมาจากไหนเนี่ย
อนุชขอถามไรหน่อยอะไรเหรอลุงตู่ออกยังยังเลย
โอเคเรียบร้อยกับจัดลุงตู่ได้แล้วผู้หญิง
เธอสวยจัง เธอก็น่ารักนะ
ผู้ชายมึงหล่อจัง
เออ
ไอ้เพื่อนกูเป็นเกย์ขอถามเชิงวิชาการหน่อยครับว่าสุนัขเป็นสัตว์บกแต่ทำไมวางไข่ในน้ำครับหุ้ยก็เป็นเย็นสบายดิขอแช่ไข่หน่อยแล้วกันนะเปย์ไอโฟนสิบสามเหรอ
ไม่อะ
ตัวละครสองดี
นี่แหละฉันพร้อมจะเปย์ทุกอย่างให้เธอแล้วเดี๋ยว
ผมตอนเด็กที่พยายามคิดว่าเขาเอารถมาจอดในห้างได้ยังไง แม่บอกไม่ต้องเรียนเก่งขอให้ลูกเป็นคนดี
จัดไปครับแม่ศูนย์เต็มยี่สิบมึงมาดิเลยเด็กเวน
คุณขอพรได้สามข้อคุณจะขออะไร
ผมขอพรเพิ่ม
คุณจะขอแบบนั้นไม่ได้นะ
งั้นขอให้มันเป็นไปได้สิ
ความรู้สึกของจินนี่นี่มึงจะเอาให้ได้เลยใช่ไหมนี่คือภาพชายชาตรีในวันแต่งงานเป็นไงเมียต้องสยบแทบเท้าข้ากราบฉันซะเมียวันต่อมา
เรียบร้อยครับในซักผ้าประเทศชาติไม่ใช่รามเกียรติ์แต่ทุกคนก็คงรู้ดีว่าทศกัณฐ์เป็นยังไงในตอนสุดท้ายเมื่อเช้าไปกินยาเขย่าขวดไหมรณรงค์หยุดเอานกกระจอกเทศมาทำไม้ได้แล้วนี่มันไม้ครับครูไม่ใช่นกกระจอกเทศโอ้ไม่นะเผลอถอดกางเกงแรงไปฟาดใส่คอนกรีตยุบเลยอะไรมันจะใหญ่ขนาดนั้นวะ
นี่คือนาฬิกาสำหรับคนที่ขี้เกียจตื่นนอนตอนเช้า
ปลุกกันให้หูไหม้กันเลยทีเดียวแต่สุดท้ายมันก็ปิดเครื่องอยู่ดีจะตั้งไว้ทำไมวะ
โฆษณา
ทำไมคนถึงชอบกินของดิบของสุกของปิ้งของย่างของนึ่งของทอดด้วยล่ะ
ความรู้สึกของผม
แล้วมึงจะให้กูแดกอะไรเด็ก
ความรู้สึกของผมที่ได้เงินเหรียญสิบเยอะ
กูมีเงินเป็นล้านกูรวยแล้ว
ๆหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ไม่ใช่พระตรีมูลแต่เป็นพระศิวะที่มีห้าเศียร
พอคู่รักอะไรก็เยอะแยะไม่อนุมัติโว้ย
เมื่อคุณกำลังลอกงานของคนบางคนในชั้นเรียน
เอ้ยเพื่อนมึงเสร็จหรือยังวะรอลอกอยู่นะเพื่อน
รถไฟใต้ดินประเทศอื่นก็ดูปกติดีนี่รถไฟใต้ดินประเทศญี่ปุ่น
โอไฮโอนี่จ๊ะ
ฉันอยากจะไปญี่ปุ่นฉันอยากจะไปญี่ปุ่นนี่คือหน้าก่อนพับหลังพับ
ตัวบ้าอะไรวะเนี่ย
เมื่อผมพยายามเรียกแมวแต่แมวดันหนีผมไปพอเวลาเรียกแมวมันจะไม่มาหาเราหรอกครับแต่พอเวลาที่เรายุ่งๆอยู่มันจะโผล่มาทันทีและตอนที่เรามีขนมนะมันวิ่งมาเร็วมากรู้หรือไม่นาซาได้พิสูจน์แล้วว่าระยะทางจากดวงอาทิตย์มาถึงโลกเท่ากับระยะทางเท่ากับโลกถึงดวงอาทิตย์
ฮะ ยิ่งอ่านกูก็ยิ่งงงอะ
เมื่อผมไปซื้ออาหารหมา
เอ๊ะมองอะไรร้านอาหารหมาคนขายก็ต้องเป็นหมาสิจะได้แนะนำลูกค้าถูก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะตรงเกินไปแล้วนะเพื่อนณห้องเรียนเออเอ้ยยางลบตกไปแล้ว
ขโมย
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งหายไปไหนหายไปแล้วมันหายไปแล้ว
ทุกอย่างที่หล่นลงมาจากโต๊ะแล้วมันหล่นหายในห้องเรียนมันคือหลุมดำเราจะไม่มีวันหามันเจออีกเลย
เมื่อรู้ว่าเพื่อนตัวเองเล่นอยู่ฝ่ายตรงข้ามผู้หญิง
ไม่เป็นไรนะเราจะไม่ฆ่าเธอ
ผู้ชายเว่ยเซาเทียนวันนี้คือวันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
ไม่สนว่าจะอยู่ฝ่ายไหนตีกันไว้ก่อน
เมื่อวานออกไปซื้อของให้เมียครับแต่ดันลืมโทรศัพท์ไว้ที่บ้าน
เอ้าแล้วมึงทำไงวะ
กลัวเมียรอนานจะโทรบอกว่าถึงแล้วเลยยืมโทรศัพท์พี่ยามหน้าหมู่บ้านเมียรับสายบอกว่าไงคะที่รักแม่งฉลาดชิบหายรู้ได้ไงว่าเป็นเรา
เรียบร้อยฮะพี่ยามกลายเป็นที่รักซะแล้ว
เมื่อคุณโดนแม่ด่า
แม่ด่าผมทำไมอ่ะ แม่โทรมาปลอบกูแล้วให้เงินยี่สิบบาทกูไปซื้อลูกอมแน่ๆ
ที่ดินสองร้อยตารางวานี้ไม่ขาย
ไม่ขายแล้วมึงจะติดป้ายหา
How to open a door การดูสามล้านคน
โอ้ my god มีตั้งสามล้านคนที่ไม่รู้จักการเปิดประตูเลยเหรอเนี่ย
เพื่อนกูเพิ่งเจอรูปโลลิที่กูเคยเก็บไว้ว่ะ
เอ้าแล้วเพื่อนเอามาดูหน่อยสิ
ยาแก้ปวดหัวพาราเซตามอลถูกคิดค้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ผู้คนก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ใช้ยางมัดผมรัดหัวแก้อาการปวดหัวจี้เนี่ย
เมื่อเห็นที่นั่งโรงหนังให้นั่งเป็นคู่ๆผมที่ต้องดูหนังคนเดียวตลอด
แล้วกูต้องไปนั่งกับใครเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตาล
จะเป็นเบาหวานอยู่แล้วเนี่ย
เออทำไมเธอถึงไม่เอาอาวุธไปเก็บเหรอ
ขอโทษนะคะผู้พันแต่วันนี้ฉันไม่ได้พกอาวุธมาค่ะ
หึมาตุงๆแบบนั้นใช่แน่นอนชิบหายแล้วกู
หมอว่าน่าจะเจ็บนิดนึงนะครับ
ครับผม
เขาไม่ได้รักมึงอะ
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยัง
The Flash ใช่คือคนที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกตากล้องที่เดินตามนายคิดว่าอย่างนั้นเหรอไม่มีอะไรเร็วกว่าตากล้องหรอกนะเมื่อพูดถึงพระเอกในอนิเมะ love comedy ตอนต้นเรื่องไม่มีใครท้ายเรื่อง
สาวๆเพียบนี่แหละฉันอยากจะเป็นพระเอกในอนิเมะแบบนี้แหละ
คุณครูบอกพืชต้องการแสงน้ำและอุณหภูมิที่เหมาะสมเพื่อจะสามารถเจริญเติบโตได้นี่คือพืชใน Minecraft
กูจะเกิดที่ไหนก็เรื่องของกูสวัสดีครับผมวัยรุ่นอเมริกามาถ่ายรูปกับนักธุรกิจฮึฮึมีเอเมอรัลไหมเอามาแลกดิ
ผู้หญิง
ถ้าเธอเล่นกล้ามเธอจะดูสมส่วนมากแน่ๆเลย
ผมที่ไปออกนอกห้องมานาน
อืมเล่นกล้ามแค่แขนขวาข้างเดียวเป็นไงล่ะน่าสงสัยจังเลยอะ
เฮ้ยมึงน้องคนนั้นมีแฟนแล้วนะเว้ย
ใครเหรอ
น้องคนที่มึงแอบชอบอ่ะผมที่กำลังจะพูดว่าใครถาม <laughs> มึงพูดจริงๆเหรอ ผ้าเช็ดตัวของผู้หญิง
ผืนนี้เช็ดหัวผืนนี้เช็ดตัว
ผ้าเช็ดตัวของผู้ชาย
อืมตรงนี้เช็ดตูดยังวะเอาไปเช็ดหน้าสักหน่อยเช็ดรวมๆกันหมดแล้วผู้ชายน่ะ
เพื่อนที่นั่งข้างๆพยายามตั้งใจเรียน
อืมหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่วะ
ผมได้ทำตัวปัญญาอ่อนทั้งคาบ
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้อยากได้ไหมเพื่อนอยากได้ชุดโกโกวาไหมเพื่อน
เมื่อมีคนมาบอกว่าต่างโลกไม่มีจริง
ไอ้ไรศรัทธาไปขัดส้วมจนกว่าจิตใจของมึงจะสะอาด
หนังสือวิธีการจีบสาวบทที่หนึ่ง
หน้ามึงไม่ผ่านผู้หญิงเขาไม่ชอบเพราะชอบคนหล่อ
เฮ้ยลูกพี่ผมขอไปด้วยเฮ้ยลูกพี่ผมขอไปด้วยสาหัสเฮ้ยลูกพี่ผมขอ
มึงไม่ต้อง
ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย